สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆกับวันนี้วันศุกร์นะคะ หรือว่า Friday นั่นเอง Friday สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการคัดอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับการคัดตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆสะกดพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะว่าคำแรกคำว่าอะไรนะคะ B A N A N A อ่านว่า banana อีกครั้งนะคะ B A N A N A อ่านว่า banana แปลว่า กล้วยนั่นเองค่ะ นี่น้องกล้วยสีเหลืองๆของเราเอง นี่นะคะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่า banana สะกดยังไงนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าคำว่า banana เนี่ย เราจะสามารถเขียนและคัดตัวอังกฤษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือตัว B ให้เด็กๆลากเส้นตรงด้านซ้ายค่ะ จากด้านบนลงล่างค่ะ แบบนี้นะคะ และลากเส้นนะคะ จากจุดยอดซ้ายนะ โค้งไปทางขวาค่ะ และมาจบที่กลางซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็คือจากจุดตรงกลางซ้ายนะคะ โค้งไปทางขวาเหมือนเดิมและไปจบที่ล่างซ้ายค่ะ แบบนี้เราก็จะได้เป็นตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวต่อไปตัว A ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ด้านขวามือนะคะ จากบนลงล่างเลย และลากเส้นนะคะ จากจุดเกือบจุดยอดขวานะคะลูก ลากไปทางซ้าย โค้งมานะคะ โค้งลงมาแล้วมาจบที่ล่างขวาค่ะ นี่แบบนี้เลย เราก็จะได้เป็นตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว N นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตรงนะคะ ด้านซ้ายจากด้านบนลงล่างค่ะ แบบนี้นะคะลูก และหนูก็ลากเส้นนะคะ จากจุดเกือบจุดยอดซ้ายนะคะ โค้งไปทางด้านขวาล่างค่ะ อ่า แบบนี้เราก็จะได้เป็นตัว N พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว A ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นเหมือนเดิมเลยจากทางด้านขวานะคะ เส้นตรงด้านขวานะลูก แล้วหนูก็ลากเส้นจากด้านบนลงล่างค่ะ แบบนี้ และโค้งจากจุดเกือบจุดยอดขวานะคะ โค้งไปทางซ้ายและลงมาที่ขวาล่างค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว N นะคะ ให้ลากเส้นเหมือนเดิมเลย ด้านซ้ายนะคะ จากบนลงล่าง และลากจากจุดเกิดจุดยอดซ้ายนะคะ โค้งไปทางด้านขวาล่างค่ะ เราก็จะได้เป็นตัว N พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว A ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ จากด้านขวานะลูก จากบนลงล่างแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ลากเส้นจากจุดเกือบจุดยอดขวา โค้งไปทางซ้าย และโค้งลงมาด้านล่างขวานะคะ แบบนี้อ่าเราก็จะได้เป็นตัว A พิมพ์เล็กนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะว่าคำนี้มีตัวอะไรบ้างนะคะ พร้อมกันเลย B A N A N A อ่านว่า banana อีกครั้งนะคะ B A N A N A อ่านว่า banana ซึ่งแปลว่ากล้วยนั่นเองค่ะ ค่ะคำต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเรียนคำว่าอะไรนะคะ วันนี้จะเป็นหมวดเกี่ยวกับผลไม้นะคะ เด็กๆอ่าซึ่งออกเสียงได้ง่ายด้วย เดี๋ยวสะกดพร้อมกันนะคะ P A P A Y A อ่านว่า papaya อีกครั้งนะคะ P A P A Y A อ่านว่า papaya แปลว่ามะละกอนั่นเองค่ะ นี่ อันนี้เป็นมะละกอสุกนะคะ ที่คุณครูเอามาให้ดู แต่ก็จะมีมะละกอที่ยังไม่สุกนะคะ ลูกจะเป็นสีเขียวๆเหมือนกันเลย อันนั้นก็เด็กๆสามารถทานแบบสุกก็ได้ ก็จะช่วยเรื่องสุขภาพ หรือว่าอันที่ไม่สุก เราก็สามารถเอามาทำเป็นส้มตำได้นะคะอ่า ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้กันแล้วนะคะว่าคำว่า papaya เราสะกดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษของคำนี้ เราสามารถเขียนได้อย่างไรนะคะ ดูตัวแรกเลยตัว P ให้เด็กๆนะคะลูกลากเส้นตรงตรงด้านซ้ายนี้นะคะ จากบนลงล่างค่ะอ่าเราก็จะมีเส้นตรงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้หนูลากนะคะ จากจุดยอดด้านบนซ้ายนะคะ โค้งไปทางขวาและมาจบที่กลางนะคะ ซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว P พิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวต่อไปตัว A ให้เด็กๆลากเส้นตรงลงมาค่ะ ด้านขวามือนะคะลูก ลากเส้นตรงลงมาจากด้านบนลงล่างเลยแบบนี้ และโค้งจากจุดเกือบจุดยอดนะคะ ด้านขวาโค้งไปทางซ้ายและไปจบที่ล่างขวาค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว P ให้ลากเส้นตรงนะคะ ด้านซ้ายมือจากบนลงล่างเลย ตัวนี้ก็ต้องหางยาวๆหน่อยลากเลยบรรทัดลงมาแบบนี้นะคะ อ่า และก็โค้งนะคะ จากจุดเกือบจุดยอดซ้ายโค้งไปทางขวานะคะ และมาจบที่กลางซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว P พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว A เหมือนเดิมเลยค่ะลูกหนูเขียน เอ่อ ขีดนะคะ หรือเขียนเส้นนะคะ จากด้านขวาเนี่ย จากบนลงล่างแบบนี้ เส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็เริ่มจากจุดยอดขวานะคะ โค้งไปทางซ้ายและลงมาล่างขวาค่ะ เราก็จะได้เป็นตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว Y ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะ จากซ้ายบนนะคะ ลงมาจุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ อ่า เฉียงลงมานะคะลูก และลากนะคะจากขวาบนเฉียงไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เลยจุดกึ่งกลางลงมาด้านล่างซ้ายสุดเลยแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว Y พิมพ์เล็กนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว A เหมือนเดิมเลยค่ะลูก ให้ขีดเส้นนะคะ จากบนลงล่างเนาะ ทางด้านขวาแบบนี้นะคะ อ่า และก็อย่าลืมนะคะ เริ่มจากจุดเกือบจุดยอดขวา โค้งไปทางซ้ายและลงไปจบที่ล่างขวาค่ะ แบบนี้เลยเราก็จะได้เป็นตัว A พิมพ์เล็กนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันอีกรอบนะคะ ว่าคำนี้เราสามารถสะกดอย่างไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสะกดไปพร้อมๆกันเลย P A P A Y A papaya อีกครั้งนะคะ P A P A Y A papaya แปลว่ามะละกอนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปการเรียนรู้คำศัพท์ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็การคัดตัวภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูเมย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ